ผักคันจองในวงบ่อปูนของยายแดง ได้หลายกอแล้วเด้อพี่น้อง เนี่ย อันนั้นกอใหญ่ ใหญ่บ่ทันดอก ยายแดงเก็บดุ แซ่บ กินจั่งใดก็แซ่บ ยายแดงลวกดุ เนี่ย ยายแดงบ่เว้นเลยเนี่ย ถึงสิแก่จั่งซี้ เอาเวลาเฮาไปหั่นเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วเอามาลวก แซ่บ หวานชุ่มคอดี อุ้ย อ่อนซอน ยายแดงว่าสิไปถอยวงปูนมาเพิ่มอยู่ เอามาปลูกอีก มัก ยายแดงมักคักมักแน่เด้เนี่ย บ่ได้สรรหามาปลูกเองดอก แต่ก่อนนั่นแม่ ยายของยายแดงนะ แม่ของยายแดง ลาวเป็นคนมักปลูกของแนวนี้ บัดนี้มันดับ ดับแนวย้อนหอยทาก หอยทากคันได้ลงอีหยังน่ะบ่เหลือ อันนี้พี่เขยเพิ่นไปหาปลาอยู่ทางบึงบอระเพ็ดพุ้นล่ะ เพิ่นละได้มากอหนึ่ง เว้าเรื่องของมักเนาะ หน้าไหม้หน้าดำนั่น ยายแดงบ่ทันได้แปลงร่างดอก มาแต่นาก็ได้ พอดีมาเก็บผักคันจองก็เลยเว้าเรื่องผักคันจองต่อ พี่เขยเพิ่นไปได้มาจากบึงบอระเพ็ด เพิ่นเอามาแค่กอเดียวน่ะ บัดนี้ปล่อยให้มันออกดอกเนาะ ออกดอกแล้วมันก็มีต้นน้อย โน้มดอกมันลงมา มันก็มีต้นน้อย มันก็ขยายไปเรื่อย บัดนี้เอื้อยเพิ่นบอกว่า สิไปเอาบ่อมาใส่อีก เพื่อมันสิได้ขยายหลายๆ เฮาบ่ต้องไปหากินไกลดอก ของเฮามักเฮาต้องปลูกกิน ลาวว่าจั่งซี้เนาะ ยายแดงก็ว่าสิเอามาลงอีกจักสองวงใหญ่ๆ อยู่ ส่ำนี้บ่พอกินยายแดง ยายแดงกินได้ทุกมื้อ ผักคันจองน่ะ ของมักแล้วแต่ผู้ ไอ้ของมันปลูกอันใดก็มักอันนั้นเนาะ กินอันใดก็ปลูกอันนั้นน่ะ ที่เพิ่นว่าน่ะ ยายแดงก็มักเว้าผิดเว้าถูก เป็นกำลังใจให้ยายแดงแหน่เด้อ เห็นว่าก็ได้ เฮ็ดคลิปนั่น ยายแดงบ่สามารถที่สิเฮ็ดคลิป 1 นาทีคือเขาเจ้าได้ ยายแดงคิดหาคำเว้าบ่ได้ ก็สิเว้าจบมัน คลิปแล่นหนีปิดแล้ว เอาส่ำนี้ก่อนเด้อ ขอบคุณหลายๆ ถ้าผู้ใดมาให้กำลังใจก็ได้ สวัสดีค่ะ